ก็สะดวก ได้เป็นผู้หญิงละลา
เหตุผลไรแต่น้องไม่อาผัวล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
อ้าว
ขี้กราน เบื่อแล้วก้อยนี่เหมือนเหมือนกันเตะ ไม่ใช่แปลกมาแต่ไหนไม่ว่าเน้นกล้องไก่ซ้ำปังเตะ มันเหมือนเป็น กรานเอาเด้เบื่อเด้แต่ฉันแรงตรงๆไม่ใช่ว่าแรงจำนวนล่ะเตรียมโยเอ็นก้อยมันเห็นนำเตเรียนเนี่ย มันเอื้อนไปเลยจนว่า เอ้ยออกก้อย
จังแล้วเลย แปลกแปลกไม่เอาแล้วพวก
กรานเนี่ย โยกันไม่ไหวเนี่ย อันขึ้นวันก่อนได้พวกแก โยโย่กันก้อยออกนวดเด็ด กลางห้าเนี่ย
นวดก้อย
กลาง ไม่เอาแต่เบื่อ ลำบาก เป็นว่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเนี่ยคนมาจีบลุยปะบาดูว่าเป็นไหม เป็นจ้างวิทยุโฆษณา ปฏิญาณไว้แล้วว่าตาเหลือกับพวกเนี่ยก็โยแต่สวนไม่ยอมเอาก็ยอมต้นปะนั้น
ยอมต้น
กา
เหลือกันนานใช่ไหม
ไอ้ควันเตียง
อ่า ต้นจังแล้วนะ
ทำตายต้นไม่ไว้ก็ได้หลาน คนมากเมื่อคืนนี้นะ
ขอบคุณมากพี่น้องมามาก
ค่ะ แต่อันปีมาแต่ไหนอันหลาน
พี่โยไม่ไกลโยกลางกล่องหอยโค้ง
อ๋อ แต่รอบบ้านป่าไหนล่ะ
นั่งเลิกคนในตอนนบ
เนี่ยไปไหนต่อมั่งแต่เดี๋ยว
ไปไหน รับบานล่ะ
อ๋อ แล้ว ไม่ใหญ่ยุ่งไรเด้อ
ไม่
อ๋อ คนตกไม้ดันตึนนั่งนี่
ตกพึ่งแรงวันนี้แหละ
อย่ายินไหม
แต่ตามใจ
ไม่ไม่ไม่ตามเลยแบบนั้น อย่าไปไหนต่อมั้ง
อ๋อ ว่าไม่ไปไหน
ฉันไม่ใจรอบบ้านตกเลย
อ๋อ เห็นว่าโยฮัดใหญ่หน่อย
ไม่รู้ยงอาจใหญ่ในวันไหนอาจใหญ่เลยเดี๋ยว ลืมลืมเลย
ไรก็
ใจรอบตกเลยบ้าน
จะโยกี่คนล่ะที่บ้าน
ไม่ใกล้นี่ยังแต่จานนี่ไม่ใช่ยังใกล้ ไปเที่ยวอะ
ปีคนใจ จึงนองกันคนยิงทีนี้เราคนยิงไปบ้านเออเราคนใจไปบ้านคนยิงกลางค่ำกลางคืน มันน่าเกลียดเผื่อนมันแล่ มันไม่ได้
ใกล้ว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่ แต่ฉันว่าได้ก็ได้เลย อันรู้กวางไรมั้งไหม
ไอ้ไร
อันพอเข้าใจได้มั้งไหม
ไม่เวะ
พอไม่เข้าใจได้เลย
เออ
ร้อยนะตึนนะ มันรถบดปูนนั่นนะ
ใช่อะ
โบเลย
เคยเดือนห้าปีกัน
แม่เอ้ยเด็กเดือนปีเด็กปีข้านเล่งไรละน้องเออดื้อตั้งปีแน่
ไอ้เด็กปีน้อยไม่เรือ
เด็กไม่ดื้อเด็กปีก็ตายนู่นแหละ
ปีต่อ
ไม่ว่าเกิดได้ปีหนึ่งแล้วก็ตายนั่น
กูจุดซ้ำหนักใจจริงนะครับครู ให้รอยตั้นได้ดื้อปลื้อ
ถูกไหมล่ะนี่มาแล้วถูกไหมล่ะ
โตกแล้วเดี๋ยวใจ เดี๋ยวจะกระโตกยิง โตกยิงแล้วกับกู ไม่เห็นหลายวันแล้วจนวันก่อนเขายิงเคยมาอยู่สำนัก
มาติดร่าง
ใช่ได้ติดร่าง
พอดีแต่งเอาบุ้งมาเลยกิน
แต่งก็ใจ
มันนี่ยิงกูละ
ไอ้ยารอบไปเลย กูก็ว่าเพิ่งวิ่งเหลืองรุ่นนี่ นะ
ทำไรทำมวยทำไม
หม้อทำกรอได้ไหมจนว่าผมเป็นกรอ
ทำคลอง
ครับ
ได้นะทำคลองก็ได้ทำแคลก็ได้
ไอ้ตำไปไหนแกล่ะ หม้อช่วยตำนายควันให้ผมทีดีครับ
ใครควันล่ะ
ผมควัน
ควันบ่ได้อ่ะ
และคืน
นอนเลยไหมหรอ
นอน
มัน
ไม่นอนเนี่ยคุยควันกับใครอย่างนั้นแล้ว
ควันอะเบื่อหรอควันอะเบื่อหรอ
ผมควันว่าผมนี่ขับรถเครื่องครับจึงที่นี่เปือนนั่นจอนตายไปก้นเก้เก้ไปย้อนหัวปานตรงกลม จึงในควันว่าผมจำได้ว่าผมมันก็หักตายในควัน แต่ว่าเพื่อนที่นั่งหลังเป็นไม่ตาย
อ๋อดีควันร้ายกลายเป็นดีถ้ามึงควันว่ามึงตายแสดงว่ามึงมันไม่ตายแต่เพื่อนมึงตัวเด่นหนังลังที่ไม่ตายอะไรมันต้องตายเองแล้วมึงควันว่ามึงไปเอาก้อยหรอ
ไปกับตื่นนั่นแหละ
อืม ไอ้ยา ไอ้ยา กูแม่นไม่หรอก
มันนี่
ไอ้ยา ไอ้ยา ต่อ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 เดี๋ยวเวลากูทำครัวมึงจะแหลมึงทำไมกูกันนะ
ใช่
กูกูแหละแหละกูครัวมึงแล้วมัน คนอื่นก็ลุยไม่ชวนเนี่ย แม่ง เนี่ย ก้มลงก้มลงคุยทำครัวไอ้ก้มลง ก้มลงเลยก้มลง ก้มได้แบบนั้นหรอก้มบัดดี ดีก้ม เออนั่นแหละก้ม มึงอยากก้มแรงแล้วกูปลื้อทำถึงหรอ ให้มาอีกให้มาอีก เออนั่นแหละให้
ไม่รู้หม้อบาว่ากูควรแล้ว
ตั้งใจนะกูทำคลอให้นะ คุณเป็นคลอน้องอือทำใจเป็นสมาธิอย่าไปคิดไรนะ
ครับ
เอออย่าคิดไร ช่องบวกช่องได้เท่าไรหรอ
ได้ที่ครับ
กูบอกแล้วว่าอย่าคิดไรปลื้อแล้วอ่ะมึง
ไอ้ไรบานัดแล้วในกูพี่ดิ ใต้ห้องเคยเดินได้ที่แล้ว โบแก่ไต
ตั้งใจตั้งใจมัวทำไม ว่ามือการทิบเหนียวจอตายอิวกิวและแจ้งก็อีไปเลียดคนเวลาที่ดังดวงมันดีๆมันขึ้นอยู่กับราศี มันมึงนี่เวลาไปเหี่ยวนี่ตกราศีกุม
พอมันเนี่ยก็ไม่ราศีคุ้มกับราศีเปลืออะไรกู นุกก่อน
เล่ตามลักษณะอู้เข่งนะน้องนะ
ห่อแห้ง
อันนั้นนะ
อู้เก่งน้อย
หน้าดำคำเครียดน้องเออมึงราศีไม่ดีเลย ปีนี้มึงเป็นคลอนั่น ทำไรวางตัวน้องเออไม่ได้เพื่อนป้องไรอยู่
ผมนี้
นั่นแหละ ศัตรูของมึงมันเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าแข็งขึ้นแกลด หอแก๊สเตบุง
ก็หอแก๊สเตบุง ไม่อ่อนปอบ รัดดวงบานมึง แหล่หรือเป็นเอ็ด
บุงหน้ามันแหละกูแลพิษ
ใช่ไหมต้นตอมรักดอกอะวะ
ดวงชะตาราศีมึงไม่ค่อยดีน้องเออต้องทำคลอดูแลจะมั่งนะ
ครับ
แต่ไปในกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกลัวเคยทำไรมึงไม่ได้ เพราะมึงนี่มีดีในตัว
ตรงน้อย
ข้างตับอะนะ
พอกูตีดองเล่าได้จริงมาบากับกู ให้รวยไรก้องกัน
นี่ทำไรตามมวยเลยไอ้
ครับ
นี่พ่อแม่ยังอยู่ไหมแล้วน้อง
ฮะ
ว่าพ่อแม่ยังอยู่เลยไหมน้อง
พ่อแม่ตายไม่แล้วครับ
กินกำปลาน้องนะ
ครับครับครับ แมนคืน แมนอุบัติ
แล้วถึงยังเมียไหมน้อง
ฮะ
ว่าเมียนั้นเคยมีไหมน้อง
เคยมีกับแต่ว่าเลิกกันแล้ว
เคยได้แล้วแต่ว่านะ
ครับ
เมียนั้นเคยได้แล้วนะ
ครับ
ร้อยไม้น้อง
เรา น้ำเกี้ยวไรกันล่ะ กูมาแลดวง
แล้วถึงเมียไปไหนแล้วตอนนี้
เมียมันตุ่มป้มได้แล้วครับ
เมียเมียทุ่มแล้ว
ครับ
กินตกผมไม้น้องนะ
ครับครับ
ห้าไม้ละไม้เราเมียมึงงั้น
ห้าแล้วครับ
ได้ละไม้น้อง
ไม้ตีครับ
กินกินขู่ยังไม่ถึงกันน้องนะ
ครับครับ ต่อได้ถึงอะครับ
ต่อพบกันนู่นแหละ
ครับ รู้มาแล่สำเร็จได้กูกัน นกกัน หม้อครับ
ใช่น้อง
ผมอยากให้หม้อช่วยแล่โลกผมทีดีครับ โลกผมมันดื้อแรกไม่โลกกว้างแรกคำเที่ยงคำจนว่า
ลูกดื้อวันนั้นเนอะ
ครับ
ลูกบ้าว่าลูกชายอ่ะ
โลก ให้รอยตอบลงคนไข้กูบ่
ว่าที่ดื้อนั่นลูกบ่าวว่าลูกชาย
เขาว่าลูกหญิงหรือลูกสาว
นั่นเองนั่นเองนั่นเอง ลูกไรลูกที่ดื้อลูกไรหรอ
ลูกชายครับ
ลูกชายดื้อนะ
ครับ
ลูกบ่าวไม่ดื้อนะ
ครับว่ารู้ฮักนะครับกู ยังแล้วยังเพื่อน
ลูกดื้อมันนั่น
ครับ
ลูกเกิดปีไรอะตัวที่ดื้อ
เกิดปีขานครับ
ปีมะโรง
ครับ
ชวดจะลูกการโทโรงซิงจางลีโอให้ในกิน
เออน่าไม่ได้สักลังนะ
คนเกิดปีมะโรงวันอังคารเป็นคนที่ไม่ขี้คลานตะขยันนะ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่ทำไมใครเลย ถูกไหมหรอ
โตกันแล้ว
แม่นเยอะ
ครับครับครับ
คนเราเกิดมาไม่แน่นอนน้องอือวาสนาไม่เท่ากัน เกิดปีมะโรงวันคารเกิดเดือนไรแล้วน้อง
เกิดเดือนไอครับ
เดือนไรวะ
เดือนไอ
เดือนไอ เดือนไอ เพิ่นดื้อลางเดือนไอ
หม้อได้ไม่รู้จักเดือนไอนะ
เดือนไอ นี่มันเป็นดื้อลางเดือนไอ มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ไปร้อย
แต่แรกมีหน้าเนี่ยแต่พอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอตอนแรกปอใกล้นี่ ถ้าปอไม่ใกล้ให้คมไม่จะได้มีหน้า
ไปร้อยหลงหันโอบาแล้วมัน
เราได้บาได้เจอแล้วกูบากันเลยก็ทุนกูแล้ว
แล้วมึงเกิดเดือนร้อยหลง
ว่าเดือนไหนล่ะ
เดือนไอ เพิ่นปลื้นลางเดือนไอ กูแล่หม้อมาจังมอนพบเคยคือเดือนไอ เดือนไอ อ๋อ
ไอ้ไรเหมือนหัวอยู่เนี่ยนะ
ว่าว่าคุณนึกออกแล้ว คุณคุณนึกออกแล้วน้องนึกออกแล้ว มึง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 เคยเคยอะไรนั่งหลังปลาบูทองไหมหรอ
ใช่
ตึงตึงตึงอีเอ้ยหนังเอกมันมันเกิดเดือนไรอ่ะ
เดือนเจ็ด
ที่ตึงอีไอนี่มันน้องตีเอ้ยใช่ไหม เพราะมันอ่อนไว้เอ้ยสองเดือนหรอ ถ้ากับเดือนไอนี่เดือนห้านะเพราะว่าอีเอ้ยมันเดือนเจ็ด เพราะอีไอมันอ่อนไว้เอ้ยสองเดือนแต่กับเดือนไอนี่เดือนห้าถูกไหมหรอ ถูกไหมอ่ะ
ไอ้ไรวะ
ถูกไหมเราเดือนไอนี่เดือนห้านะ
ไอ้ไร ตำราน้อย
ปลาบูทองนั่น
ปลาบูตองน้อย
ให้ปลาบูทองในข้าวอยู่ในอ้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่กันค่อยอ่ะ
ให้ดาวประทุก
นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละ ที่ที่ว่าไปขี้ควายในบางระจันนั่นค่อยอ่ะ
ให้คราวเลย
เออมัน จะจะรูปเหลวเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดงอ่าอ่าเดี๋ยวบายชาติเห็นไหมมวยไว้จำเลยกูกัน กูอันนี้ไตหม้อนี้ ในทะเลอยู่ที่น้อยอย่างนี้
เล่นน้ำล่วง
เห็นเพื่อน
มันกูเล่นได้เพลงนี่ก็ไปเล่นวาวกูเล่นรู้ว่าวาวนี้ขึ้นวาวนี้ลง
ผมชักจิต
ทำจะทำไรหมดเลยอัน เกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอนะ
กับ
คนเกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอไม่ยิ่งกระจายไม่ใจก็ยิ่ง
อืม
ถ้าแรงออกไม่ใช่เรื่องจริง ถูกไหมเนาะ
มันเนี่ย
ดวงชะตาคนเราไม่แน่นอนคนเวลาดวงดีทำไรดีหมด